สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบัณฑิตบรรทุก EP เจ็ด นะครับผม สำหรับในวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ หลายๆคนที่กำลังอยากจะวิ่งงานนะครับ อยากจะออกรถใหม่นะครับ เพื่อที่จะทำงานนะครับ ณเวลานี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า ราคาพลังงานแพงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซิน ดีเซลนะครับ ในในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะวิ่งงานในช่วงเวลานี้นะครับ และอยากจะออกรถเนี่ยนะครับ จะมีรถรุ่นไหนหรือว่ามีรถในรูปแบบไหนที่ มันน่าสนใจณช่วงเวลานี้นะครับ ซึ่งในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับ มีอยู่สี่รุ่นด้วยกัน ที่ผมมองแล้วว่าน่าสนใจถ้ามีใจรักอยากจะมาทำงานในสายของงานขับรถส่งของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถกระบะตู้ทึบนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นรถของ รถห้าประตูส่งของครับผม ฉะนั้น สี่ตัวเลือกในวันนี้นะครับ ก็จะมีรถกระบะสองรุ่น นะครับ แล้วก็จะมีรถเก๋งสองรุ่นนะครับ รวมเป็นสี่รุ่นนะครับ ซึ่งรถเก๋งจะเป็นรถเก๋งห้าประตูเนาะ จริงๆแล้ว ถามว่าสายงานนี้ณตอนนี้ยังอยู่ได้ไหม ผมให้คำตอบได้ว่ายังอยู่ได้นะครับ แต่คุณจะหวังว่ามีเงินเหลือเป็นถุงเป็นถังคงไม่ได้นะครับ เพราะว่า หลายๆที่นะครับเรทค่าเที่ยวก็ไม่ปรับขึ้นนะครับ แล้วก็ราคา น้ำมันแพงขึ้นแทบทุกวันนะครับ โดยเฉพาะดีเซลเนี่ย ตอนนี้ เพดานนะครับอยู่ที่ สามสิบห้าบาท แต่ในอนาคตเนี่ยนะครับ ได้ยินข่าวแว่วๆมาแล้วนะครับ ว่าจะปรับไปที่ สามสิบแปด บาท หรืออาจจะเป็น สี่สิบ บาทในอนาคตนะครับ ฉะนั้นเอ่อถ้าเกิดใครจะมาทำงานสายนี้เนี่ยคงต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันระดับหนึ่งเลยนะครับ ว่า เอ่อเราต้องเจอกับ ค่าครองชีพ ค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันเนี่ย ไปอีกนาน ซึ่งไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ด้วยนะครับ จากนักวิเคราะห์หลายๆคนที่คาดการณ์เนี่ยนะครับ คงไม่ได้จบลงภายในปีนี้แน่นอนนะครับ น่าจะลากยาวจนปีหน้าเลยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าปีหน้าเมื่อไหร่ด้วยนะครับ ฉะนั้น มาคุยในเรื่องรถในวันนี้นะครับ ถ้าอยากจะวิ่งงานเนี่ยนะครับ โดยรถทั้งสี่รุ่นนี้นะครับ ผมมองไปที่พลังงานทางเลือกเป็นหลักนะครับ พลังงานทางเลือกของผมเนี่ยยังไม่ใช่รถ อี วี หรือรถไฟฟ้า แต่เป็นรถที่สามารถใช้แก๊ส แอล พี จี ได้นะครับ หรือว่าแก๊ส เอ็น จี วี ซี เอ็น จี ได้นะครับ ฉะนั้นนะครับ คลิปในวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงรถใช้แก๊ส ที่น่าสนใจเป็นหลักแล้วกันนะครับ หรือรถที่สามารถติดตั้งแก๊สได้ โดยทั้งสี่รุ่นนี้นะครับ ถ้า ผมจะเป็นคนเลือกซื้อรถเองเนี่ย ผมจะพยายามเลือกรถที่ไม่เคยติดแก๊สมาก่อน แต่ผมนะครับจะนำรถรถคันที่ผมซื้อเนี่ยไปติดแก๊สเองนะครับเพราะว่า รถที่ ใช้แก๊สเนี่ยนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของความร้อนที่มันสูงนะครับการสึกหรอของรถมันมากกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกรถที่มันยังไม่ติดแก๊สมาก่อนนะครับแล้วเราไปติดเองเนี่ย ผมว่ามันจะทำให้เรามั่นใจได้มากกว่านะครับว่าโอเคถังแก๊สเนี้ยที่เราซื้อมาเนี่ยหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราติดตั้งเนี่ยนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่ เป็นอ่าเป็นมือหนึ่ง ในการติดตั้งลงไปในรถเรานะครับส่วนในเรื่องของการดูแลวาล์วดูแลความร้อนเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องดูแลเพิ่มเติมไปนะครับและผมมองว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่านะเพราะว่า ถ้าเราต้องเอ่อ ดูแลอะไรมากขึ้นแต่ว่าเราประหยัดค่าพลังงานในการวิ่งรถได้มากขึ้นเนี่ยผมมองว่าณเวลานี้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับ มีความคุ้มค่าแน่นอน สำหรับรถในรุ่นแรกนะครับเอ่อจะเป็น Mitsubishi Triton นะครับซึ่ง triton เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นเบนซินนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวโฉมปัจจุบันที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ไม่มีเบนซินนะครับเป็นดีเซลล้วนๆฉะนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆต้องมองเอ่อรุ่น triton เนี่ยนะครับ ย้อนกลับไปประมาณ ช่วงปีประมาณ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก หรือรุ่นเก่ากว่านั้นก็ผมไม่ให้เกินสักปี สองพันสิบสี่ แล้วกันนะครับ สองพันสิบสี่ ขึ้นมาแล้วกันนะครับถึงประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็จะมีโฉม triton โฉมแรกแล้วก็ triton ที่เป็นโฉมโฉมก่อนก่อนโฉมเนี้ยเป็นโฉมโฉมที่สองนะครับ ซึ่งโฉมพวกนี้มันจะมีรถที่เป็นรถเบนซินนะครับแต่ว่าในโฉมแรกเนี่ยมันจะมีที่เป็น ซี เอ็น จี โรงงานด้วยนะครับตัวนั้นผมอ่า ผมไม่ขอเลือกแล้วกันเพราะว่า มันจะมีถังแก๊สอยู่หลังท้ายกระบะดังนั้นเนี่ย การบรรทุกหรือการขนของเนี่ยมันจะกินพื้นที่ไปนิดนึงนะครับมันจะทำให้เราเสียโอกาสในการทำงานไปหน่อยนึงนะครับแต่ถ้าเป็นผมนะครับผมจะมองไปที่รถที่เป็นเบนซินล้วนๆนะครับแล้วก็ นำไปติด แอล พี จี เองนะครับไปติดแก๊สเองเพราะว่าการติดแก๊สเองเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปในตอนช่วงต้นนะครับว่ามันทำให้เรามั่นใจว่าแก๊สที่เราติดเนี่ยเป็นแก๊สมือหนึ่งถังแก๊สมือหนึ่งทุกอย่างมือหนึ่งหมดนะครับ แล้วการติด แอล พี จี เนี่ยมันจะติดไว้ใต้ท้องรถแทนยางอะไหล่นะครับฉะนั้น พื้นที่ในการขนของจะไม่สูญเสียไปนะครับ ซึ่งราคารถเนี่ย ถ้าเป็นตัวโฉมแรกนะก็จะอยู่ แสนกลางๆนะครับช่วงปี สองพันสิบสี่ นะแสนกลางๆนะครับแต่ตัวที่เป็นโฉมที่สองเนี่ยนะครับก็ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ตัวเบนซินนะครับก็ ประมาณ สองแสน สองแสน นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมองว่าราคามันก็ไม่ไม่ได้แรงมากแล้วก็ ถ้าเราดูรถดีๆนะครับแล้วก็ ซื้อมา แล้วก็นำไปติด แอล พี จี เองนะครับก็จะเป็นรถที่น่าใช้มากในการทำงานนะครับผมณช่วงเวลานี้ อีกอย่างผมมองว่า Mitsubishi Triton เนี่ยนะครับเป็นรถที่ทนทานนะนะครับใช้กันมานานหลายรุ่นหลายสมัยหลายปีนะครับก็เห็นวิ่งบนถนนคู่ๆกันมากับโตโยต้ากับอิซูซุกับรถกระบะหลายๆรุ่นนะครับแล้วก็ ผมใช้เองเนี่ยถึงจะเป็นคนละรุ่นกันนะผมก็รู้สึกโอเคกับมันนะ Mitsu Triton เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า รถมันเป็นรถที่ดีอะนะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาจุกจิกอะไรที่มากวนใจผมนะครับแล้วก็ การใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการใช้ในการบรรทุกของขนของเนี่ยก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่แน่นอนว่ารถที่เป็น แอล พี จี เป็นแก๊สเนี่ยนะครับอัตราเร่งมันจะไม่ดีเท่ารถดีเซลอยู่แล้วนะครับอันนี้ต้อง ต้องทำใจยอมรับแล้วก็ ต้องเป็นเรื่องที่ต้องยอมแลกนะครับแต่ถ้าเป็นผมมองนะเวลานี้ผมผมแลกนะเพราะว่าทุกวันนี้ผมไม่ไม่ได้ใช้รถเร็วอยู่แล้วผมไม่ได้ขับรถเร็วไม่ได้ขับ ความเร็วสูงอยู่แล้วนะครับไม่ได้ใช้อัตราเร่งมากมายนะครับ ก็ ขอแค่มีรถให้เราทำงานได้แล้วก็ ประหยัด ค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันหรือว่าค่าเชื้อเพลิงเราไปจะดีที่สุดนะครับ นี่ก็เป็น รถรุ่นแรกที่ผมที่ผมเลือกนะครับก็คือ Mitsubishi Triton นะครับ โฉมก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นรุ่นของเบนซิน รุ่นที่สองนะครับ อันนี้เป็นกระบะทางเลือกแล้วกันนะครับ ผมมองไว้ที่ tata xenon บางคนอาจจะพอได้ยิน tata xenon แล้วตกใจเหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วผม เท่าที่ผมเข้าไปศึกษาดูตามกลุ่มตามคลับเนี่ยนะครับ tata xenon ก็มี มีกลุ่มที่คนใช้อยู่พอสมควรนะและบนถนนเนี่ยผมก็เจอทุกวันเหมือนกันนะ tata xenon เนี่ยนะครับ ที่สำคัญคือ ราคาของรถมันไม่แพงนะครับ ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยจะเป็นตัว tata xenon รุ่น ซี เอ็น จี นะครับอันนี้จะเป็นจะเป็น ซี เอ็น จี โรงงาน ซึ่งราคาตอนนี้หลักหมื่นนะครับไม่ถึงแสนประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาทซื้อได้นะครับแต่อาจจะต้องดูรถสภาพดีๆหน่อย ข้อข้อดีของ ซี เอ็น จี โรงงานของ tata xenon ก็คือว่าถังแก๊สมันไม่ได้อยู่ท้ายกระบะนะครับถังแก๊สน่าจะอยู่ใต้ท้องรถนะเท่าที่ผมดูเนี่ยรถที่วิ่งที่เป็น ซี เอ็น จี เนี่ยนะครับไม่มีถังแก๊สอยู่อยู่อยู่ท้ายกระบะเลยสักคันนะครับแต่ว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยคือเป็น ซี เอ็น จี ล้วนนะครับฉะนั้นถ้าใช้ทาทานะครับต้องทำการบ้านหนักหน่อยนะครับโอเคคุณอาจจะจ่ายเงินน้อยกว่านะครับแต่ว่าคุณต้องทำการบ้านในเรื่องของ ปั๊มแก๊สที่เป็นที่เป็น เอ็น จี วี อ่ะ ซี เอ็น จี นะครับ เติมที่ไหนได้บ้างในเส้นทางที่เราวิ่งทำงานนะครับแล้วก็ อู่ซ่อมศูนย์ซ่อมนะครับที่รับซ่อมรถรถทาทาที่เป็น ซี เอ็น จี เนี่ยนะครับมีที่ไหนที่ไว้ใจได้บ้างนะครับซึ่งตามคลับมีเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นทาทาเนี่ยเอาเอาถ้าเกิด ถ้าเกิดในมุมมองผมนะผมว่ามองไปตัวดีเซลก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างว่าแหละน้ำมันแพงตอนนี้นะครับเพราะตัวดีเซลตอนนี้ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับผมถ้าเกิดในอนาคต น้ำมันราคาถูกแล้วมองกระบะวิ่งงานเนี่ยอาจจะมอง tata xenon ดีเซลไว้ก็ได้นะครับ เป็นรถแบรนด์อินเดียนะครับแล้วก็ เห็นในประเทศไทยก็เห็นมานานแล้วนะครับแล้วก็ โอเคตอนนี้อาจจะไม่มีไม่มีศูนย์จำหน่ายมือหนึ่งอะไรแล้วนะครับแต่แต่ว่ายังมีคนใช้อยู่ตามท้องถนนเยอะแยะมากมายนะครับ ต่อไปรุ่นที่สามนะครับ อันนี้จะพูดถึงรถเก๋งห้าประตูแล้ว ต้องบอกว่าเป็นแนวที่ผมกำลังสนใจอยู่ณเวลานี้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ใจผมเนี่ยนะครับผมอยากจะกลับไปทำงานส่งพัสดุบ้านนะ เพราะว่า ข้อดีของการทำงานส่งพัสดุบ้านคือรถมันใช้น้อยครับมันมันวิ่งไม่ไกลระยะทางมันวิ่งสั้นๆเองนะครับ แต่มันต้องใช้ความสามารถของของของเรามากหน่อยในการที่จะ ดูงานในการส่งงานในการจัดเรียงสินค้าจัดเรียงพัสดุออกไปส่งเงี้ยนะครับ ในมุมมองผมเนี่ย ผมมองว่าการที่เราส่งพัสดุตามบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านหรือซอยอะไรพวกนี้นะครับ ใช้รถกระบะตู้ทึบเนี่ยมันดูจะเกะกะไปหน่อยว่าง่ายๆรถคันมันใหญ่หลังคามันสูงนะครับเวลามันอ่ามันถอยเข้ามันเข้าที่แคบเนี่ยมันมันดูลำบาก ผมเนี่ยเลยมีความคิดว่าเออผมอยากจะมีรถเก๋งสักคันนะครับที่เป็นรถรถเก๋งห้าประตูเนี่ยนะครับแล้วผมจะเอาไปติดแก๊สเพื่อที่จะส่งพัสดุบ้านนะครับ แน่นอนว่ารายได้เนี่ยอาจจะหวัง ให้มากเท่ารถกระบะตู้ทึบคงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามองว่าเป็นรายได้เสริมสมมุติเพื่อนๆมีงานประจำอยู่แล้วก็อยากได้รถยนต์สักคันมาเป็นรถครอบครัวนะครับ และหาเงินได้ด้วยเนี่ย ผมมองมองว่ารถเก๋งห้าประตูเนี่ยนะครับมีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ในช่วงในช่วงโปร ของของช็อปช้อปปิ้งต่างๆไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับพวกนี้ จะมีพัสดุค่อนข้างเยอะนะครับและหลายๆหลายๆครั้งเนี่ยก็จะรับรถเสริมนะครับที่จะวิ่งงานพัสดุออนไลน์ตามบ้านนะครับผมอยู่ตามกลุ่มเนี่ยนะครับผมเห็นช่วงต้นเดือนเนี่ยเห็นตลอดเลยว่ารับรถเก๋งรถร่วมวิ่งพัสดุบ้านนะครับเจอทุกเดือน ฉะนั้นเรื่องงานเนี่ยผมผมว่าไม่น่าห่วงเพียงแต่ว่าช่วงหลังกลางเดือนและช่วงปลายเดือนเนี่ยงานอาจจะน้อยไปหน่อยอาจจะไม่มีงานให้วิ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีงานประจำวิ่งอยู่แล้วเนี่ยผมมองว่ามันก็มันก็ไม่ได้ทำให้เราขาดรายได้ไปขนาดนั้นนะครับ รถยนต์ห้าประตูคันที่สามที่ผมสนใจก็คือว่าเป็นรถ Suzuki Celerio นะครับ Suzuki Celerio เนี่ย ข้อดีคือต่อให้ซื้อมือหนึ่ง ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงเนี่ยอันนี้ผมมองเป็นตัวตัวเกียร์ธรรมดานะเป็นตัวที่เป็นเกียร์ เอ็ม ที เลยนะครับราคามัน สามแสนกว่าเอง ฉะนั้นเนี่ยยอดผ่อนมันอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าๆถ้าถ้าเรามีเงินดาวน์หน่อยนะครับอาจจะผ่อนต่ำกว่า สี่พัน ก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านนำไปติดแก๊สนะครับประหยัดน้ำมันลงอีก เอาวิ่งพัสดุบ้าน ใช้ส่วนตัวเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับรถมันดูคันคันคันเล็กไปหน่อยนะแต่ว่าจริงๆแล้วพื้นที่เก็บของอ่ะมันก็กว้างพอสมควรนะครับรถมันสูงเหมือนกันนะ ไอช่องเก็บของข้างในนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราขนพัสดุ ไปส่งตามบ้านเนี่ยผมคิดว่า รถเก๋งเล็กๆหนึ่งคันเนี่ยนะครับ ถ้านำพัสดุขึ้นรถได้สักประมาณสี่สิบชิ้น ผมว่าโอเคแล้ว เพราะว่าในช่วงโปรเนี่ย รถเก๋งที่ ที่เขารับในการวิ่งร่วมส่งพัสดุตามบ้านนะครับ เขาจะให้ส่งประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ชิ้นเราๆเนี่ยนะครับก็ได้เงินประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ผมมองว่าโอเคนะ เป็นรายได้เสริมที่ดีเลยนะครับ และที่สำคัญคือรถเก๋งเนี่ยโดยเฉพาะ Suzuki Celerio เนี่ยคันมันเล็กมากนะครับ มัน เข้าตามตอกตามซอกตามซอยมันส่งพัสดุบ้านง่ายแน่นอน นะครับ ง่ายกว่าขับรถกระบะตู้ทึบเยอะนะครับรถผมเนี่ยเผลอๆความยาวเนี่ยน่าจะ เอา Celerio มาจอดได้สองคัน นะ <laughs> ครับประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยความคล่องตัวมันสูงกว่าค่าใช้จ่ายมันต่ำนะครับ แล้วก็ราคามันไม่แพงนะครับต่อให้เราซื้อมือหนึ่งเนี่ยราคามันก็สามแสนนิดๆนะครับมันมันซื้อได้ ไม่ยากและที่สำคัญคือ โฉมมันน่าจะกำลังจะเปลี่ยนโฉมแล้วแล้วมันน่าจะมีส่วนลดด้วยไอเรื่องนี้ไอต้องคุยกับเซลล์ดูเอานะครับ นี่ก็คือเอ่อรถ รุ่นที่สามที่ผมสนใจถ้าเกิดผม อยากจะหางานเสริมวิ่งแล้วก็อยากได้รถที่ใช้ในครอบครัวด้วยนะครับ รุ่นที่สี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรถเก๋งห้าประตูทางเลือกนิดนึงนะครับ mg สาม โฉมเก่า ตอนนี้ mg สาม โฉมเก่าเนี่ยนะครับ ปีมันจะไม่ลึกมากปีมันประมาณปีสองพันสิบห้า สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ดนะครับ ราคามันอยู่ที่ประมาณ สองแสน ข้อดีของมันคือราคามันไม่แพงนะครับแล้วก็ คันมันใหญ่กว่า Celerio หน่อยหนึ่งมันน่าจะจุพัสดุได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ชิ้นนะ อันนี้จากการคาดเดานะครับ แล้วแล้วถ้าเกิดนำไปติดแก๊สเนี่ยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยมันก็จะประหยัดลงได้นะครับ ราคามันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ หรือว่าเราจะดูโฉมโฉมปัจจุบันนะครับ ปีจะขึ้นมาประมาณปีสองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดพวกเนี้ย mg สาม นะราคาก็จะแพงขึ้นแสนหนึ่งก็ประมาณ สามแสน นะครับ ที่ที่ผมที่ผมสนใจก็คือว่ารถรถคันมันใหญ่หน่อยนะครับรถรถขนาดมันใหญ่นิดนึงมันสามารถจุพัสดุได้มากขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็เอ่อมันใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในชีวิตส่วนตัวน่าจะดีนะครับถ้าเราเอาไปติดแก๊สนะประหยัดเชื้อเพลิงประหยัดน้ำมันนะครับส่งพัสดุบ้านเนี้ยอ่าทำให้เรามีรายได้เสริมได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของรถเก๋งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถห้าประตูหรือสี่ประตูเนี่ยนะครับถ้าเราไปสมัคร ส่งผู้โดยสารนะครับ Grab Bolt InDriver พวกนี้นะครับ ถ้าเราสมัครไว้นะครับเราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้งานที่เป็นงานส่งผู้โดยสารด้วยนะครับเราอยู่บ้านเราเปิดแอปไว้หรือว่าวันไหนเราว่างๆเราเข้าไปในเมืองเราเปิดแอปเปิด Grab เปิด InDriver เปิด Bolt ไว้พวกนี้นะครับ เราก็จะมีโอกาสในการทำงานมากขึ้นรวมไปถึง Lalamove ที่เป็นส่งของรถห้าประตูนะครับหรือ Grab ที่เป็น Grab Express ห้าประตูก็ได้เหมือนกันนะครับมันก็เพิ่มโอกาสการทำงานกับเราได้นะครับ แต่ในมุมมองผมเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาทำงานในในสายนี้เลยเนี่ยนะครับอยากจะทำงานส่งของเนี่ย ผมจะไม่แนะนำรถเก๋งแล้วกันผมแนะนำไปดูกระบะที่ใช้ใช้แก๊สได้ ในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่ามันอเนกประสงค์กว่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่ามีงานประจำอยู่แล้วนะครับหรือว่ามีรถกระบะที่ใช้ส่งของอยู่แล้วนะครับอยากจะได้รายได้เสริมอยากจะหารถรถมาใช้ในครอบครัวด้วยอะไรพวกนี้นะครับผมมองว่ารถเก๋งห้าประตูสองรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ผมสนใจ ครับก็ประมาณนี้ครับในการพูดคุยกันในเรื่องของเอ่อ มุมมองของผมนะครับที่ที่มีความสนใจในเรื่องของ รถพลังงานทางเลือกก็คือรถใช้แก๊สนะครับที่สามารถ จะทำให้เรา มีรายได้ณช่วงเวลาที่น้ำมันแพงแบบนี้ได้นะครับโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ ถ้ามีอะไรนะครับก็สามารถมาพูดคุยกันในกลุ่มของผู้ชายเล่นรถได้นะครับตาม คิว อาร์ Code ด้านนี้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้ครับเด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ